โอเคเสร็จครับก็อยู่กับผมเกม Minecraft นะครับแล้วก็ช่อง Blue เลอนั่นแหละ ก็วันนี้ก็ตอนแรกอะเออไป Netherite นะเอ้ยไปขุด Netherite ไป Netherite วะไป Nether หาแร่ Netherite ก็จะ enchant เกราะ diamond ทั้งตัวตอนนี้ยังเป็นเหล็กอยู่เลย ตอนแรกก็กะอย่างนั้นแหละเนี่ยเอา enchant กันไฟไปพร้อม แต่พอมาถึงเวลา enchant enchant แค่ธนูวันเดียว เพราะว่าเวลหมด เวลเหลือหนึ่ง ก็นั่นแหละ ตามสภาพ ก็ตอนแรกก็กะ เออ จะไปฟาร์มเวลไอ้ใน Nether สักหน่อย พอไป Nether โอ้ยเครียดกว่าเดิม โอเคภาคสกายเลย <laughs> ยัง craft ชุดไว้อยู่เลยเนี่ย อันนี้ craft ไปก่อน ใช้ใช้ชุดใช้ชุดกระหลงโป้งไปก่อน ยังไม่ enchant เลย อันไหนใช้ได้ใช้ไปก่อน ชุดเกราะเหล็กก็ยังงงอยู่หมวกหายไปไหน นี่ เครียดตรงนี้แหละ เนี่ย ก็งงตอนแรก เอ๊ะ จะขุดลงไหนนะ พอขุดปุ๊บ โอ้โห แจ็คพอต จะลงยังไงเนี่ย สุดท้ายก็หาทางลงได้เนี่ย นี่ขุดดิ่ง แล้วก็มาเจอตรงนี้เข้า ที่แสงสว่าง มันได้ยินเสียงลาวาพอดีไง ก็เลย เออ เจอสักที อุดลาวาให้เรียบร้อย แล้วก็กายจะฟาร์มพวก piglin ไง เอาเวล น่าจะเร็วสุด เร็วกว่าไอ้ขุดแร่เพราะพอขุดปุ๊บ ที่ขุดเพชรแม่งเอาเวลไปหมดเลย เนี่ยอันนี้มันยังไงอะ mending ไง ยิงเรียกมาตัวเดียวเนี่ย แล้วไม่รู้มันเป็น bug อะไร เนี่ยปกติมันต้องแห่มากันประมาณสิบยี่สิบตัวอาทิตย์มาแค่สามสี่ตัว แต่มาประมาณนี้ พอผมเปลี่ยนเป็นดาบ แล้วเอามาตีมันมันก็หายไปแล้ว หมด ดงอะง่ายๆ เนี่ย ตี ตีตัวหนึ่ง อันนี้ตัวแรก อันนี้ตัวหนึ่ง แล้วมันก็ไม่มากันอีก เหมือนมันหายโกรธกันอะ หรือว่ามันไม่เห็นตัวผมเนี่ย มันเป็นบั๊กหรือมั้ง ผมก็ไม่แน่ใจบนมือถือ ดูเขาเล่นบนคอมอย่างเดียว ทีนี้ก็เลย ดูใน YouTube หาวิธีแก้สุดท้าย ก็ไปทำฟาร์ม ทำฟาร์มทองเลยสิครับ ฟาร์มพวกนี้แหละ ก็เป็นฟาร์มพวกไง pig ซอมบี้แหละ เป็นแบบยังไงแบบให้เราฟันเก็บ เอ็กซ์ พี อะไรเงี้ย ดีกว่าฟาร์มซอมบี้เยอะ แต่อันนี้คือกำลังหา trident ไง มันมันใช้ trident เฉยเลย โอ้ ก็วัตถุดิบขาดแค่อย่างเดียว ก็ไม่เป็นไร ผมก็ อืม ลองทำดูก่อนก็ได้ โอเค น่าจะแก้ปัญหาได้ละ ผมเปิดโหมด shockwave เอา ก็ เสียงมันบั๊กไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ก็ในคลิปนะ ผมเป็นคนอื่นมา แล้วเขาไม่ได้พูดไง เขาไม่ได้บอกวิธีทำ เขาบอกแค่ เอ้ย ไม่ เขาไม่ได้บอกอะไรเลย เขาเปิดเพลงเฉยๆ ผมก็เลยต้องมาเรียนรู้ด้วยตัวเอง ก็คือ ถ้าผมสังเกตและจับใจความมานะ คือฟาร์มเนี้ย ไอ้ปิดเปิด Nether อะ คือไอ้ตอนเนี้ยจับเดี๋ยวใครจะว่าง่ายๆก็คือ ไอ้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 ที่ดูตอนเนี้ย ผมทำผิด ผมทำอีกฝั่ง ก็เดี๋ยวพาไปให้ดูตอนที่ทำเสร็จดีกว่า ไอ้ <laughs> ขอโทษเสียงมันช็อตนิดหน่อย มีปัญหากับแอปหน่อยนึง เห็นไหมจำตามเขา แต่ว่า piglin แม่งหลุด โอเค นี่ สภาพตอนเสร็จแล้ว ในที่สุดก็เสร็จใช่ปะใช่ อันที่จริงก็ทำแค่ช่องเดียวนะ ผมทำสองช่องเลย หมั่นไส้ ก็สภาพก็ใช้ได้ดีนะใครอยากให้สอนทำก็ไลค์คลิปนี้ให้ครบหนึ่งร้อยพอ เดี๋ยวสอนเลย คงไม่ถึงหรอกจริงๆ เดี๋ยวสอนที่หมวดสร้างสรรค์นะ ก็ขี้เกียจทำแล้ววัวแก้สอง แก้สอง เอ้ย แก้รอบเดียว แก้รอบเดียว เอ้ยสอง แก้ตรงนี้ด้วย นี่คือสภาพเสร็จแล้วนะ เออภาครอบที่สามแล้วนะ ก็คือสั้นๆง่ายๆ ผมทำฟาร์มทองแล้วก็ เอ็กซ์ พี เสร็จ ตอนนี้ปัญหาใหม่คือเชื้อเพลิง ก็ทำคลิปนี้เลยดีกว่า ก็เดี๋ยวไปตัดต่อแป๊บนึง เดี๋ยวมา วีและสุดท้ายก็คือไม่ได้ทำไง ใช่ ลืม ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็เออได้ฟาร์มทองแล้วก็แล้วกันนะ ทองกับ เอ็กซ์ พี Exclusive นะ ประมาณนี้ ใครที่ชอบคลิปนี้หรือเพิ่งผ่านมาครั้งแรกก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ด้วยนะ คลิปคลิปนี้ก็จะสั้นเป็นพิเศษเลย และคลิปหน้าด้วยเช่นกัน เพราะว่าคนไม่น่าจะว่างดูขนาดนั้นนะ เอาเป็นว่าคลิปทำเชื้อเพลิงแบบไร้ขีดจำกัดก็เป็นคลิปหน้าแล้วกัน ไม่ไร้ขีดจำกัดดิ ไม่จำกัด เออใช่ใช่ประมาณนั้น ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายวี